Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday, happy birthday.
Happy Happy birthday
Happy birthday to you.
ทีนี้ make a wish
นะ
ปรารถนา
ขอบคุณ
ครับผมขอบคุณครับได้
ทุกท่านนะคะที่มาตาม น้องๆที่นี่นะคะ
ครับยินดีมากครับ ก็มีความสุขดีเนาะมาอยู่ด้วยกัน
ค่ะ ได้ค่ะอ่า
ครับ ต่อไปก็เดี๋ยวมีผลไม้ด้วยแล้วก็มีช็อกโกแลตเนาะ
นี่ค่ะผลไม้ตักเลยค่ะ
อ่ะ
อ่า
เออ เย้อาทีนี้เจ้าของวันเกิดตักแบ่ง
ค่ะ
ตักตักใส่จานจานเตรียมมายี่สิบห้าอันจานเผื่ออยู่แล้ว
อ๋อสองคนเหรอ
เราถ่ายรูปกับเพื่อนๆแบบ
อ๋อ
ท่าน
อ๋อถ่ายไป
เป็นกลุ่มใช่ไหม ดีนะถ่ายเป็นทีมสิ Energy จะถ่ายเป็น
เป็นทีมอ่ะเนาะอ่ะ
อันนี้คุณ
ทีม
นี่สะพายนะคะ
พีทจากพวกเราน้ำใจเล็กๆน้อยๆ
โอ้ โอ้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
โอ
ขอบคุณนะคะ
้ เดี๋ยวถ่ายรูปดีกว่า
นี่นี่ค่ะถ่ายให้กัน
ตอนนี้เราถอดนั้นได้ใช่ไหมแมสแค่ถ่าย
ได้
ถอดได้
รูปอ่ะ
ค่ะ
เลยค่ะ
อ่ะอ่ะพี่ปุ้ยมา
ถ่ายให้ด้วยนะ
ได้ค่ะ
เอาสองคนนะ
อ่า อ่าอ่า
คนเกิดสามคนอ่ะ
จ่ายได้ไหม อ่ะอันนี้พูดถึง
ใช่สามคนนะคะ
พี่เป้ไม่ไม่ด้วยหรอก
ไปด้วยผู้จัดการด้วย
พี่เป้ด้วยสิ
เป็นทีม Energy
หนึ่งเดี๋ยวนะคะสักครู่นะคะหนึ่งสองสวยค่ะ
ค่ะขอบคุณ